สวัสดีครับบ่าวติมาแล้วครับ วันนี้มาทำคลิป Review รองเท้าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ก็ มีรองเท้าเข้านะฮะยี่ห้ออะไรอ่ะ เอ่อเนี่ยครับรองเท้า โลโก้น่าจะเป็น Timberland นะ Timberland ตัวนี้รุ่นอะไรอ่ะ Waterproof Waterproof Timberland นะฮะนี่เห็นยังโลโก้ Timberland อาการเหรอฮะรองเท้าไม่ได้ใช้ซื้อเก็บก็อาการก็จะขาดอย่างเนี้ยครับหลุดอย่างเนี้ยครับลอกพื้นทิ้งนะโยนทิ้งไปเลย ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เราก็ไปซื้อพื้นมาแล้วเรียบร้อยก็ได้พื้นตัวนี้นะครับ พื้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆลูกค้าบอกว่าไว้ไปเที่ยวเมืองนอกนะครับ พอดีจะไปเมืองนอกหยิบรองเท้ามาใช้หมดอายุ พื้นหักสองท่อนนะครับ ก็ไปซื้อพื้นมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบรองเท้าคู่นี้นะครับเพื่อนๆมีอะไรมากมายก็ติดกาวครับเดี๋ยวมาสาธิตการติดกาวให้เพื่อนๆดูนะติดกาวก็ติดข้างในนี้หมดนะครับ ติดข้างในนี้หมดนะฮะติดให้หมดข้างในนี้หมดเลยนะสาธิตติดหมดวางแห้งนะครับ แล้วก็มาติดพื้น นี่ตัวนี้ติดได้หมด นะ ตอนติดเราก็ ดูข้างๆด้วยขอบอยู่ประมาณไหนก็ติดขอบประมาณขอบเดิมนะครับ ติดให้หมดรอแห้งยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาเย็บกัน นะเดี๋ยวรอแห้งแล้วมาเย็บกันนะครับ โอเครองเท้าเราแห้งแล้วแห้งแล้วเราประกบการประกบเอาส้นลงก่อนดูตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี้ให้ตรงอ่ากบลงไปยัดลงไปเลย แล้วตรงกลาง ตรงตรงอื่นก็จะตรงครับ กบลงไปนี่จึ๊บ จึ๊บอืมเรียบร้อย เดี๋ยวมาเย็บกันนะครับ ประกบเสร็จแล้วก็มาเย็บ เย็บ อย่าลืมเอาไส้ในออกไส้ในออกโยนทิ้ง อืม กดให้เข้ารูปเข้ารอยหน่อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวมาเย็บกันนะครับเพื่อนๆนะ เรามาเย็บกัน ก็เตรียมเชือก นะครับเชือกใช้เชือกเทียนนะครับเชือกเทียนเย็บ แล้วก็ เข็มกับ จะเทียน เย็บก็ไม่มีอะไรผมเย็บด้านข้างก่อนนะบางคนบอกว่า ทำไมไม่เย็บด้านในก่อน ผมเย็บด้านข้างก่อนเพราะต้องการจะดึงให้ทรง ดึงทรงรองเท้าให้มันอยู่ นะไม่ให้มันเอียงนะครับก็เย็บข้างก่อน เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับพอดีก็ เย็บข้างก็จะดึงทรงรองเท้าไม่ให้มันเอียงเลยครับ วิธีการเย็บก็ เนี่ยครับเย็บประมาณนี้ ก็สอนกันทุกคลิป แทงเข้า จะดึงเชือกออกนะครับ แทงเข้าดึงเชือกออก เจ็บ แล้วก็สอดได้แล้วดึงนะครับนี่ แทงเข้า ดึงเชือกออก นะฮะแล้วก็ดึง แทงเข้า ดึงเชือกออก แล้วก็สอดได้แล้วก็ดึง ทำแบบนี้นะครับนะฮะมันมีร่องมาเย็บเพื่อนๆเห็นป่ะรองเท้าเปลี่ยนพื้นจะดีตรงที่มันทำร่องมาให้นะฮะ ทำร่องมาเรียบร้อยแล้วก็เย็บตามร่องเลยฮะ นี่เย็บตะเข็บสวยๆนะครับประมาณสักครึ่งเซน นี่ เอาเพื่อนเห็นไหมครับ จืบ เนี่ยเย็บแบบเนี้ย ใครที่ฝึกเย็บก็ดูไว้นะครับ การเย็บรองเท้าเนี่ยต้องฝึก <laughs> นะ ต้องฝึกนะครับไม่ฝึกคุณก็เย็บไม่ได้ นะ ถ้าฝึกแล้วจนชิน คุณสามารถเย็บวันสิบคู่สิบคู่ได้นะ นะ คิดดูนะเย็บผมเย็บรองเท้าคู่นึงห้าร้อยขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะฮะ ถ้าลูกค้าเน้นสวยก็สองร้อยบาทเน้นตะเข็บเชียดชิดๆเล็กๆก็เย็บนานกว่าก็ประมาณร้อยแปดร้อยสองร้อยคนไหนคิดจะเป็นช่างรองเท้าก็ไม่ต้องอายครับได้ตังค์ไม่ต้องคิดว่าจะมีเกียรติว่างานรองเท้าไม่มีเกียรติอยู่แล้วครับแต่ว่ามันได้ตังค์ นะ ก็เย็บแบบนี้ครับเพื่อนๆนะวันหนึ่งเย็บสักสิบคู่ คู่ร้อยห้าสิบคู่ร้อยหกสิบบาทก็เกือบสองพันนะต่อวันเฉพาะเย็บ ยังมีงานอื่นเนี่ยนะฮะเปลี่ยนปงเปลี่ยนพื้นใส่กันลงกันลื่นติดกงติดกาวงานซ่อมรองเท้ามีหลายหน้านะฮะ เพราะฉะนั้นใครจะยึดอาชีพนี้ยึดได้เลยฮะสบายสบายมีกินมีใช้มีรถมีบ้าน นะครับ ไม่ต้องเป็นเป็นลูกจ้างเขา แต่นั่นแหละไม่มีเกียรตินี่เย็บแบบนี้ครับ คุณขยันเย็บทุกวันวันหนึ่งห้าคู่สิบคู่ยี่สิบคู่ โอ้วันหนึ่งสองสามพันผมว่าสบายสบายอยู่นะ หาทำเลดีๆคนเดินเยอะๆนะครับ เอเย็บไปเรื่อยๆนะผมก็เย็บไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆดูว่าอ่ะ เย็บรอบนะเพื่อนๆนะ เห็นตะเข็บไหมฮะนี่ตะเข็บเข้าร่อง นะครับเดี๋ยวผมเย็บเสร็จผมให้เพื่อนๆดูนะ รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเสร็จให้ดูครับ โอเคครับครับผมบทสรุปของรองเท้าคู่นี้นะฮะรองเท้า Timberland นะพื้นหมดอายุเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวหมุนติ้วติ้วให้ดูนะดูนะหมุนติ้ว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 เห็นไหมเพื่อนๆสวยไหม สวยกว่าเดิมว่าสวยกว่าเดิมอ่ะเอาตี นะเพื่อนๆลูกค้าบอกจะใส่ไปเมืองนอกทีนี้ก็ใส่เมืองนอกก็ใส่ไปเลยครับไม่ต้องกลัวหลุดเย็บให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะมีตะเข็บเย็บเรียบร้อยนะรองเท้า Timberland รุ่น Waterloop นะฮะ Waterloop นะเสร็จเรียบร้อยหนังกำมะหยี่แท้นะฮะตัวนี้เย็บ พื้นเป็นพื้นยางดิบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดอกเยอะใส่เดินเหยียบหิมะได้เลยครับก็นี่ฮะใครมีรองเท้าแบบนี้มาเปลี่ยนพื้นร้านผมได้เลยนะฮะ Timberland Waterloop เรียบร้อยครับเปลี่ยนพื้น เยี่ยม